23 กรกฎาคม 2020 เวลา 6 โมงเช้านะคะ Apple สาขาที่ 2 ในประเทศไทยนั่นก็คือ Apple Central World นะคะ ได้ปลดผ้าดำออกค่ะ เผยโฉมโลโก้ที่ชื่อยาวที่สุดในโลก เอาชื่อ แล้วก็กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ล้องกันไปด้วยนะคะ มาเป็นลายของโลโก้ Apple ที่กำลังจะเปิดร้านอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ถ้าเทียบกันในสาขาแรกค่ะ เกือบ 2 ปีแล้วนะคะ ที่เปิดตัวสาขาแรกคือที่ Apple Icon สยามไปนะคะ สาขานั้นเนี่ยปลดผ้าดำแล้วก็เผยโฉมโลโก้ออ่าง ตั้งแต่ประมาณวันที่ 25 ตุลาคม ถัดมาอีกนิดนึงเนี่ยก็เรียกว่าไม่กี่สัปดาห์ถัดมาก็เปิดตัวสาขา Apple Icon สยามอย่างเป็นทางการให้คนได้เข้ามาแบบตื่นเต้นกันเล่นๆนะคะ ดังนั้นซีก็เลยคาดเดาไปว่ามีข่าวลือออกมาว่าเอ๊ะมันจะเป็นวันที่ 25 หรือเปล่า อันนั้นไม่ใช่ข่าวที่ Apple ปล่อยอย่างแน่นอนนะคะ ก็ยืนยันว่าไม่ใช่วันที่ 25 ในการเปิดตัวช็อปสาขานี้อย่างแน่นอน แต่เชื่อว่าไม่เกิน 1 เดือนหลังจากนี้อาจจะเป็นวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Apple สาขา Central World ก็เป็นไปได้ค่ะ ความยาวของ Apple นี้นะคะ รอบช็อปสาขานี้เลยทีเดียวนะคะ ที่เป็นตัวกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์แน่นอนซีสามารถตีความได้ว่า เนื่องจากสาขานี้เป็นช็อปใจกลางเมืองในหัวใจคนไทยสี่แยกราชประสงค์ในตรงนี้คือกลางเมืองจริงๆนะคะ แล้วก็เดาว่าความเป็นแบบสะท้อนความเป็นกรุงเทพมหานครได้ดี แล้วก็ได้ชัดเจนนะคะช็อปสาขานี้โถงสูงมากๆ แล้วมันก็จะเห็นเป็นลักษณะตัวตึกที่มีความแตกต่างจากสาขาไอคอนสยาม คือไอคอนสยามจะสวยไปอีกมุมหนึ่งคือมีความแบบว่าได้วิวแม่น้ำได้เห็นแบบหน้า facade ของตัวตึกที่มันมีความสวยงามอลังการโชว์ความเป็นไทย แต่ว่าสาขานี้เนี่ยมี identity ของความเป็น Apple Shop หรือว่า Apple Store เนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ แถมได้พื้นที่แบบดีสุดๆ เรียกว่าได้กล่องดวงใจของ Central World ไปแบบเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่ายังคงคอนเซปต์เดิม Apple เนี่ยเขาจะชอบ blend เข้าไปในชุมชนชุมชนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนของการดีไซน์ตัวตึกให้มันเป็นแบบว่ากระจกกระจก แล้วก็อยากให้มันเป็นแบบใจกลางชุมชนที่คนเนี่ยมาเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาแบบสร้างกิจกรรมดีๆสนุกๆเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ซีคาดเดานะคะว่าทาง Central World เนี่ยจึงยินยอมมอบกล่องดวงใจให้เพราะว่าถ้าคุณขับผ่านสี่แยกราชประสงค์ในวันนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าด้านข้างนะมันจะมีโลโก้ฝั่งนี้แล้วก็โลโก้ด้านหลังที่ขับผ่านเนี่ยเห็นแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวซีจะพาไปดูตรงโน่นโน่นโน่นที่เขายืนกันอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงแบบเขาเรียกอะไรชั้นลอยเหรอไป นี่คือโซนตรงประตูทางเข้านะคะจะเห็นว่าประตูทางเข้าเนี่ยคุณต้องอยู่ลานหน้า Central World ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ประตูทางเข้าก็มาทางนี้นะคะ แล้วตามฮวงจุ้ยแล้วก็ไม่ควรจะมีประตูทางเข้าทางออกที่มีหลายฝั่งมากนักนะคะ ก็คาดเดาว่าประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวซีจะพาเดินอ้อมไปทางนู้นนิดนึงค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ ถ้าวันนี้ใครมาค่ะ แล้วก็เห็น QR code ตรงนี้ QR code ตรงนี้จะเชื่อมไปที่ตัวเว็บไซต์นะคะ ที่คุณสามารถเข้าไปดูได้กล้อมแกล้มกล้อมแกล้มนะคะ เป็นตัวเว็บไซต์ของตัว Apple สาขา Central World นี้ค่ะ อันนี้เป็นแบบสโลแกนของสาขานี้ เก่าใหม่อินเตอร์ความเชื่อเทคโนโลยีเศรษฐกิจวัฒนธรรมอดีตความเป็นไปได้ความเป็นจริงจินตนาการ หมดนี่แหละที่เขาคิดว่าจะมา happening ที่สี่แยกราชประสงค์แห่งนี้ค่ะ อยากแบบ spark joy ในเรื่องของความอยากรู้อยากเห็นของคนสร้างแรงบันดาลใจความคิดสร้างสรรค์ค่ะ มาเรามาดูนะคะ มันสูงมากซีเดาว่าในนี้2ชั้นชัวร์ๆค่ะ แล้วก็โลโก้เนี่ยโอบรอบเลยทีเดียวตัวหนังสือของบนโลโก้เนี่ยอยู่เชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้ feeling แบบ Apple สาขาใหญ่ๆนะคะ อย่างที่นิวยอร์กมากๆ หรือว่าชิคาโกที่แบบเห็นตัวตึกที่มันเป็นเอกลักษณ์ของ Apple จริงๆ เพราะว่าสาขาไอคอนสยามมันยังแบบ keep look หน้าตาของตัวแบบศูนย์การค้าเขาอะค่ะ แต่ว่าที่นี่คือ keep look ความเป็น Apple จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นสาขานี้เนี่ยจะมี identity พิเศษนะคะ เช้าวันนี้ซีมา standby ตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ เพื่อเห็นโลโก้นี้แล้วก็รายงานสดให้ทุกคนได้ดูก่อนใครเลยค่ะ ตรงนี้ที่ซียืนอยู่เนี่ยคือสี่แยกราชประสงค์นะคะ ที่อยู่ตรงฝั่ง Central World เนาะ มองไปตรงนู้นนะคะ คือพระพรหมนะคะ แล้วถ้าคุณขับรถผ่านมาตรงนี้เส้นนี้เส้นนี้เห็นไหม ถ้าคุณขับผ่านมาเส้นนี้นะคะ คุณจะมองเข้ามาฟึบเห็น บรรยากาศโดยรวมต้องมาอยู่ทางนี้ทางนี้นี่ รอบๆเขาเนี่ยให้ความรู้สึกของความเป็นช็อป Apple ด้วยการโอบรอบเรื่องของที่นั่งที่เป็นมานั่งลินๆนะคะ ต่ำๆหน่อยเพราะว่าเวลาถ้าเกิดแบบว่านั่งแล้วก็จะ take view ของตัวช็อปได้ดีนะคะรวมไปถึงปลูกต้นไม้เพิ่มด้วย คือทำให้แบบ ambience ตรงนี้เนี่ยมันดูแบบรอบๆช็อป Apple มันก็มีความเขียวๆ สวยงามนะคะ ตามคอนเซปต์ของ Apple ค่ะ เดี๋ยวซีจะไปยืนใกล้ๆให้ดูอยู่ตรงนี้แหละน่ะ สมมติว่าซีนั่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งเปียก ซึ่งฝนตกอย่างเงี้ย เห็นไหมตัวซีจะ size mini มาก ใหญ่มากสูงมากค่ะ น่าจะสวยมากแล้วก็กิจกรรมน่าจะครบ หรือว่าอาจจะมากกว่าสาขาไอคอนสยามได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ถ้ามองจาก sizing แล้วเนี่ย คิดว่าสูสีช็อปไอคอนสยาม แต่ว่าช็อปไอคอนสยามเนี่ยมันมีแค่ชั้นเดียวซีเดาว่าโถงสูงขนาดนี้เขาคงทำตั้งใจเอาไว้สำหรับ 2 ชั้น เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูนะคะ เพราะว่าขนาดตรงนี้เรียกสกายวอล์กได้ใช่ไหมมันเป็นแบบทางเชื่อมเนาะจากรถไฟฟ้ามาเนี่ย ยังสูงไม่เท่าชั้น 2 ของตัวตึกเลยค่ะ ไปค่ะ ออกกำลังกายนิดนึง เสื้อไม่ได้ขาดนะคะ เป็นสไตล์นะ ตอนไลฟ์สดตอนเช้าแบบมีคนบอกเสื้อขาดคืองงมาก เฮ้ย พอขึ้นมาที่ตรงนี้ เราจะเล็งเห็นว่าวิถีคนเมืองอย่างของจริงนะคะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านเราอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านนี้ ดูเหมือนจะมีประตูทางเข้าด้วยดูเหมือนว่าจะมีประตูทางเข้าจากสองฝั่งนะคะที่เห็นชัดเจนคือด้านล่างลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็บริเวณทางเชื่อมตรงนี้ ซึ่งปกติ คนผ่านไหมมาเซ็นทรัลเวิลด์ผ่านกันไหม ไม่ค่อยมีใครมาทางฝั่งนี้เท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นประตูทางเข้านี้อาจจะเรียกแขกให้เขาได้นิดนึงค่ะประตูทางเข้าฝั่งนี้นะคะจะเชื่อมโยงกับทางเข้าห้างแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปซึ่งก็เห็นมีคนผ่านไปผ่านมาอยู่ถ้าเกิดคุณมาผ่านทางรถไฟฟ้าเนาะ แต่มาอยู่ตรงนี้ ขอจับหน่อย <laughs> จะเห็นโลโก้ที่ชัดเจน จับต้องได้ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์จึกจึก ลองต่อลองต่อ มหิทธราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีอุดมราชนิเวศมหาสถานอยู่นั่นแหละค่ะอมรพิมานอวตารสถิตจักรคติยวิษณุกรรมประสิทธิ์สวัสดี <laughs> เห็นไหมคะว่า ไม่เคยได้เทควิวนี้มาก่อนบ้านอยู่ค่อนข้าง ห่างเมืองนะคะ ถ้าคุณมาจากรถไฟฟ้านี่จะเป็นวิวที่เมืองมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พูดได้ว่า Apple สาขา 2 นั่นก็คือสาขา Central World นั้นอยู่ใจกลางกล่องดวงใจของกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะแต่บางคนอาจจะค้านนะบางคนจะบอกว่าเธอสี่แยกราชประสงค์ยังไม่ถือว่ากลางเมืองแต่ก็ถือว่ากลางเมืองสำหรับใจคนกรุงหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะ เนาะเพราะว่ามันมีทางสัญจรทุกๆอย่างครบหมดเลยค่ะ อ่ะ ร่วมตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะว่าหลังจากนี้อีก1เดือนสาขานี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือเปล่าสาวก Apple ทุกคนได้มาเจอซีในวันเปิดตัวอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะแล้วเรามากรีดกราดกับสาขา 2 ของ Apple Central World ที่นี่กันนะคะไปแล้วบ๊ายบาย
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ามั่นใจว่ารักแน่ๆ ก็ช่วยกดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อความอุ่นใจ ถ้าหากว่ามีคลิปใหม่ จะได้ไม่พลาดการรับชม กดเลยนะ